จุดกำเนิดพฤติกรรมความโหดร้ายและการล่มสลายของเขมรแดง จัดเรียงตามลำดับเหตุการณ์ เพื่อให้เห็นภาพรวมทั้งมิติประวัติศาสตร์การเมือง และสังคมอย่างครบถ้วน หยดเลือดหนึ่ง จุดกำเนิดและแนวคิดของเขมรแดง 1.1 ภูมิหลังทางประวัติศาสตร์ หลังสงครามโลกครั้งที่สอง กัมพูชายังอยู่ภายใต้อิทธิพลของฝรั่งเศส และต่อมามีการเคลื่อนไหวเรียกร้องเอกราช พรรคคอมมิวนิสต์อินโดจีน ซึ่งมีฐานในเวียดนามเหนือเป็นต้นแบบของแนวคิดคอมมิวนิสต์ในภูมิภาค นักศึกษากัมพูชาหลายคนที่ไปเรียนในฝรั่งเศสช่วง 1950 ได้รับแนวคิดมาร์กซิสต์เลนินนิสต์รวมถึง ซานอทอ ซาซึ่งต่อมาคือพลพต 1.2 การก่อตั้งกลุ่ม พลพตและพวกก่อตั้งพรรคคอมมิวนิสต์กัมพูชา ในปี 1960 และเริ่มวางฐานกำลังในเขตชนบทภาคตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศ ชื่อเขมรแดงเป็นชื่อที่เจ้าชายนโรดม สีหนุ ตั้งขึ้นเรียกกลุ่มกบฏคอมมิวนิสต์เหล่านี้ คำว่าแดงสื่อถึงคอมมิวนิสต์ ไฟ 2. การเติบโตและเส้นทางสู่อำนาจ 2.1 สงครามเวียดนามและความไม่มั่นคงในกัมพูชา ช่วงปลายปี 1960 ต้นปี 1970 กัมพูชากลายเป็นสนามรองของสงครามเวียดนาม เมื่อสหรัฐอเมริกาทิ้งระเบิดโจมตีเส้นทางโฮกามินที่ลุกลามเข้ามาในดินแดนกัมพูชา เหตุการณ์นี้ทำให้ประชาชนชนบทจำนวนมากสูญเสียชีวิตและที่ดินเกิดความไม่พอใจต่อรัฐบาลในพนมเปญ 2.2 รัฐประหารปี 1970 และสงครามกลางเมือง พลเอก ลอนนอล ทำรัฐประหารโค่น เจ้าชายสีหนุ ในปี 1970 ตั้งรัฐบาลนิยมอเมริกัน เขมรแดงใช้โอกาสนี้จับมือกับเจ้าชายสีหนุ ซึ่งถูกปลดเพื่อรวบรวมชาวชนบทให้เข้าขบวนการ โดยการสนับสนุนจากเวียดนามเหนือ และการต่อต้านสงครามของชาวบ้าน เขมรแดงค่อยๆ ยึดพื้นที่ได้ทั่วประเทศ ลงศพ 3 การยึดอำนาจและระบอบเขมรแดง 3.1 ชัยชนะปี 1975 วันที่ 17 เมษายน 1975 เขมรแดงบุกยึด พนมเปญ สำเร็จ สิ้นสุดสงครามกลางเมือง และเริ่มยุคกัมพูชาประชาธิปไตย 3.2 นโยบายสุดโต่ง ภายใต้แนวคิดสร้างสังคมเกษตรกรรมบริสุทธิ์เขมรแดงประกาศเริ่มต้นใหม่ทั้งประเทศโดยมีมาตรการหลักคือ ย้ายประชาชนทั้งหมดออกจากเมืองไปทำงานในชนบท รวมถึงคนป่วย เด็กและผู้สูงอายุ ล้มเลิกเงินตรา ศาสนา โรงเรียน โรงพยาบาล และตลาด แบ่งประชาชนเป็นสองกลุ่ม คือประชาชนฐานรากชาวนาเดิมกับประชาชนใหม่คนเมือง ข้าราชการ นักศึกษา ผู้มีการศึกษากลุ่มหลังถูกกดขี่และสังหารจำนวนมาก กำจัดศัตรูของประชาชนทั้งภายในและภายนอกพรรคใครถูกสงสัยแม้เพียงเล็กน้อยว่าทรยศมักถูกทรมานและสังหาร อาคารร้าง 4. ความโหดร้ายและค่ายสังหาร 4.1 การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ ระหว่าง 1975-1979 ประชาชนราว 1.72 ล้านคน จากประชากรทั้งหมดประมาณ 8 ล้านคน เสียชีวิตจากการประหารชีวิต ความอดอยาก และการทำงานหนัก โรคภัยโดยไม่มีการรักษา 4.2 ศูนย์ทรมานตอวนสะเลง ตั้งอยู่ในกรุงพนมเปญ เคยเป็นโรงเรียนมัธยม ถูกดัดแปลงเป็นคุกสอบสวน ผู้ถูกจับจะถูกบังคับให้รับสารภาพว่า เป็นสาย CIA หรือเวียดนามก่อนถูกส่งไปประหารที่ทุ่งสังหาร หลักฐานภาพถ่ายและเอกสารที่เหลืออยู่หลังปี 1979 กลายเป็นหลักฐานสำคัญในคดีอาชญากรรมต่อมนุษยชาติ ดาบไขว้ห้า การล่มสลายของเขมรแดง 5.1 ความขัดแย้งกับเวียดนาม แม้ได้รับความช่วยเหลือจากเวียดนามเหนือในช่วงแรก แต่หลังขึ้นสู่อำนาจ เขมรแดงกลับระแวงเวียดนาม และเริ่มโจมตีชายแดนเวียดนาม เวียดนามตอบโต้ด้วยการจัดตั้ง กองทัพปลดปล่อยกัมพูชา และบุกกัมพูชาในปลายปี 1978 5.2 การล่มสลาย วันที่ 7 มกราคม 1979 เวียดนามบุกยึดพนมเปญ พลพตและกองกำลังหนีเข้าป่าชายแดนไทยกัมพูชา เวียดนามตั้งรัฐบาลใหม่ สาธารณรัฐประชาชนกัมพูชา ภายใต้ เฮง สำริน เขมรแดงยังคงสู้รบแบบกองโจรต่ออีกหลายปี ได้รับการหนุนหลังบางส่วนจากจีน และยังมีที่นั่งใน UN จนถึงต้นทศวรรษ 1990 ป้ายหน้าหลุมศพ 6 จุดจบของพลพตและการยุติบทบาทเขมรแดง ปี 1997 เกิดความแตกแยกภายในตา มกหนึ่งในผู้นำเขมรแดงจับพลพตและพรรคพวกขึ้นศาลภาคสนามในป่า พลพตถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิต แต่เสียชีวิตในปี 1998 เชื่อกันว่าเป็นโรคหัวใจ หลังจากนั้นกองกำลังเขมรแดงทยอยยอมจำนนต่อรัฐบาลสิงสภาพเป็นองค์กรทางทหารโดยสมบูรณ์ใน 1999 ตราชั่ง 7 ความยุติธรรมหลังยุคเขมรแดง ปี 2006 มีการตั้งศาลพิเศษกัมพูชา เพื่อพิจารณาคดีผู้นำเขมรแดงในข้อหาอาชญากรรมต่อมนุษยชาติ ผู้นำระดับสูงที่ถูกตัดสินได้แก่ เขียว สัมพันธ์ อดีตประมุขแห่งรัฐจำคุกตลอดชีวิต นวล เชีย รองผู้นำจำคุกตลอดชีวิต เสียชีวิต 2019 ศาลสิ้นสุดภารกิจอย่างเป็นทางการใน 2022 ปิดฉากกระบวนการยุติธรรมระหว่างประเทศที่ยาวนานกว่า 16 ปี เทียน 8 มรดกและบทเรียน เหตุการณ์นี้เป็นหนึ่งในโศกนาฏกรรมร้ายแรงที่สุดของศตวรรษที่ 20 เป็นตัวอย่างของอุดมการณ์ที่สุดโต่ง การปิดกั้นข้อมูล และการใฝ่เคารพชีวิตมนุษย์ที่นำไปสู่การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ ปัจจุบัน กัมพูชาได้สร้างพิพิธภัณฑ์ เพื่อเตือนใจคนรุ่นหลัง